สวัสดีครับผม Mr.Glass จากช่องคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมและนี่คือการ reaction ตัวอย่างหนังเรื่อง Bleach เทพมรณะ เป็นหนัง live action อีกเรื่องนะฮะที่มาอีกแล้วตัวอย่าง teaser trailer เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้นะฮะเป็นตัวอย่างเล็กๆสามสิบวินาทีนะครับกับหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดังมากๆนะฮะสำหรับเทพมรณะบลีชเชื่อว่าคนที่ชอบดูการ์ตูนเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยอ่านแล้วก็เคยดูอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยมามั่งนะส่วนผมเนี่ยส่วนตัวก็เคยอ่านนะฮะสมัยวัยที่เรียนอยู่วัยมปงมปลายอะไรเงี้ยเป็นการ์ตูนที่สนุกและมีเอกลักษณ์ของตัวเองสูงนะฮะในเรื่องของอาวุธแล้วก็วิญญงวิญญาณอะไรต่างๆก็ตื่นเต้นนะฮะสำหรับ live action เรื่องนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะสมจริงแล้วก็แบบเหมือนการ์ตูนขนาดไหนนะฮะพวกตัวละครตัวละครออกแบบได้แนบเนียนไหมอ่ะก่อนจะไปดูกันนะฮะขอขอบคุณผู้สนับสนุนเหมือนเดิมครับที่ donate มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันนะครับคลิปนี้นะฮะมีคุณเจนทวี สองจุดเจ็ดสาม บาทคุณกิฟต์เอ็นเวลูปห้าบาทคุณลวิทย์เนตรโสภายี่สิบสามบาทคุณจักรินธรรมาพจน์นะฮะสิบห้าบาทก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งสี่คนด้วยนะฮะที่ donate เข้ามาใครสนใจ donate เข้ามาได้เป็นกำลังใจกันได้เลยครับมีรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่าสั้นๆนะฮะสำหรับคลิปนี้หนึ่งนาทีนะฮะเราไปดูเลยดีกว่าไป ฮะ
この世には人間の魂を食らう悪霊がいる。
อิจิโกะหน้าเหลี่ยม โอ้ฮอลโลฮอลโล
死神以外
โอ้ฮอลโลสมจริง
悪霊を倒すことができるのは死神だけ。
ลูเคียเหรอเนี่ย โอ้โหเหี้ยอย่างเท่ โอ้โห
ブリーチ黒崎一護、高校生兼
คุรุสกิอิจิโกะ
死神代行。
โอ้มีสองตัวเหรอเนี่ยในตัวเดียว เฮียอย่างเท่อะ โอ้โห โอ้โห อิจิโกะแม่งโคตรเหมือนเลยครับเอาจบแล้วนะฮะสำหรับ teaser trailer นะฮะมันจะสั้นหน่อยนะมันเป็นแค่ teaser เฉยๆยังไม่ได้เป็นแบบ trailer เต็มตัวเอาความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้นะเราได้เห็นนิดๆหน่อยๆนะฮะสำคัญสำคัญในเรื่องอย่างตัวละครนะฮะนั่นก็คืออิจิโกะพระเอกของเราลูเคียใช่ไหมผู้ช่วยของเขาแล้วก็ฮอลโลนะฮะสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจนะฮะที่กินวิญญาณเป็นอาหารก็ต้องบอกเลยว่าคุโรซากิอิจิโกะนะฮะได้นักแสดงนำอย่างฟุคุชิโชตะนะฮะซึ่งเคยเป็นพระเอกคาเมนไรเดอร์โฟเซ่มาแสดงนำแล้วเพิ่งผ่านการแสดงหนังใหญ่ของญี่ปุ่นก็คือ Tomorrow I Will Date with Yesterday You นะฮะอันนี้ผมดูนะฮะสำหรับ Tomorrow ในเรื่อง Tomorrow เอาง่ายๆเลยพระเอกคนนี้สำหรับผมแล้วเป็นพระเอกที่แนวมาดนิ่งหน่อยลักษณะจะคล้ายๆพวกเด็กเนิร์ดพวกเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นอิจิโกะต้องเป็นเด็กซ่าเออคนละบทบาทกันเลยเท่าที่เห็นแวบๆเมื่อกี้นะฮะผมผมเนี่ยดีไซน์ออกมาได้โอเคมากๆเลยนะผมสีส้มเหมือนในการ์ตูนเลยลักษณะการใส่เสื้อยมทูตดาบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ ใช่เลยอ่ะส่วนคนที่รับบทเป็นลูเคียนะฮะก็คือซูกิซากิฮานะนะครับผมผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยแต่โอ้โหลูเคียเนี่ยนะดูจาก character ใบหน้าอะไรของเขาทรงผมเนี่ยไม่ใช่เลยอะลูเคียในเวอร์ชั่นของการ์ตูนมังงะหรืออนิเมะจะลักษณะผมสั้นแล้วตัวเล็กๆใช่ไหมลักษณะจะเพียวๆพิ้วๆหน่อยแต่ลูเคียในเวอร์ชัน live action นี่คือผมยาวมาแล้วแล้วก็มีผมแบบย้อยๆอันนี้อาจจะคล้ายๆหน่อยผมว่าคนที่ลักษณะคล้ายลูเคียของนักแสดงญี่ปุ่นมีอีกเยอะนะทำไมใช้คนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันผมว่าอันนี้น่าจะขัดใจคอการ์ตูนหนังเรื่องนี้เลยแหละสำหรับลูเคียมาต่อที่ฮอลโลนะที่เห็นที่ตอนที่อิจิโกะเอาดาบของเขาเนี่ยฟาดไปที่ฮอลโลนะฮอลโลบอกเลยว่า ซี จี เนียนอยู่ฮะเนียนกริบเลยอันเนี้ยออกแบบมาได้เข้ากับภาพคนจริงๆอ่ะแบบน่ากลัวดีนะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าให้ดูหนังจริงๆน่าจะมีอารมณ์คล้ายๆพวกปรสิตหรือพวกโตเกียวกูแน่ๆเลย ซี จี อ่ะ ซี จี ของลักษณะหนัง live action ญี่ปุ่นเนี่ยจะประมาณทรงนี้หมดต้องดูเต็มๆแหละอันนี้ตัดสินอะไรบ้างไม่ได้ก็ประมาณเนี้ยนะฮะสำหรับ teaser ตัวเนี้ยมันยังบอกอะไรบ้างไม่ได้เราได้ดูแต่นักแสดงที่ cast มานี่แหละส่วนตัวแล้วผมชอบแต่อิจิโกะนะแล้วก็ฮอโร่ลูเคียเนี่ยไม่ผ่าน <laughs> ไม่ค่อยเหมือนนะฮะเออเออเสริมนิดนึงนะฮะผมได้รู้ข้อมูลมาจากน้องคนนึงเขาบอกว่าเนื้อเรื่องใน live action ของ Bleach เนี่ยจะดำเนินเรื่องถึงแค่เล่มแปดเท่านั้นนะฮะก็คือตอนแรกๆที่ลูเคียเนี่ยมาหาพระเอกใช่ป่ะแล้วก็ตอนที่ลูเคียกลับไป Society เท่านั้นนะยังไม่ทันขึ้นไป Society นะในเรื่อง Bleach ในเวอร์ชันคนแสดงจริงภาคนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรลังการมากอย่างที่คิดแต่ก็น่าจะสนุกพอตัวถ้าเล่าเฉพาะแรกๆมันยังไม่ถึงกับอลังอะไรยังไม่ถึงกับสเกลพลังเวอร์วังอะไรนะก็จบแล้วนะฮะสำหรับการ reaction หนังเรื่องนี้นะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับกดติดตามกระดิ่งไว้ด้วยนะแจ้งเตือนกันได้ทุกคนนะฮะจะได้คอมเมนต์กันสนุกๆคุยกันขำๆนะฮะอย่าคิดมากนะฮะเป็นการ reaction สไตล์บ้านๆของผมเองไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ